สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักไซส์เบิ้มนะฮะเป็นรถตักขนาด สี่ คิวครึ่งนะครับมาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักของยี่ห้อ TCM นั่นเองนะครับลูกค้าครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะเป็น TCM รุ่น แปดเจ็ดศูนย์ สอง นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่แบรนด์ TCM นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่เคยเล่นมาอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะทราบมันอยู่แล้วนะว่าเจ้าตัว TCM อย่างนี้เนี่ยเขาจะเด่นเรื่องการใช้งานง่าย และก็การดูแลง่ายเป็นหลักเลยเพราะว่าเจ้าตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวพวกรถตระกูล TCM พวกนี้เนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์นะฮะเหมือนรถบรรทุกรถหกล้อสิบล้อบ้านเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องกองเรื่องอะไรนะฮะการหาช่างสวิตหาช่างแมนนั้นเนี่ยจะทำได้ง่ายและก็มีราคาย่อมเยาด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่สายอึดนะฮะตัวนี้นะครับแปดเจ็ดศูนย์นะฮะเป็นมุ้งกี่ขนาด สี่ คิว ครึ่งของแบรนด์ TCM นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเบอร์ยางของเขานะฮะเขาจะใช้ยางเนี่ยเป็นยางเบอร์ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแห้งๆหล่อๆนะครับตัวนี้นะครับแปดเจ็ดศูนย์เบิ่มๆแบบนี้เลยนะครับอ่าบุ้งกีเนื้อเต็มๆแบบนี้นะฮะรอยฉีกขาดรอยทะลุของตัวเนื้อบุ้งกีเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะนี่สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับอ่าในส่วนของเกียร์ตัวนี้นะฮะเขาจะใช้งานเกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ torque นะฮะอย่างที่ได้บอกไปว่าพวก TCM พวกนี้นะเขาจะเน้นการใช้งานง่ายและก็ดูแลง่ายเป็นหลักนั่นเองนะฮะพวกเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ torque บ้านๆ manual manual เลยเดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันนะครับ นะครับก็จะเป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้เลยนะฮะสภาพก็แห้งๆสวยๆนะครับลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับนี่ TCM แปดเจ็ดศูนย์ นะครับลูกค้าครับนี่เบิ่มๆแบบนี้เลยถ้าเกิดท่านไหนที่กำลังตามหานะรถตักไซส์ใหญ่เน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะฮะบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดฝาเครื่องยนต์กันลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะฮะ นี่นะครับวันนี้ก็ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์นะลูกค้าครับรอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยก็ตามสายรถตักรอยไซส์ใหญ่เลยนะลูกค้าครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเครื่องยนต์ของนิสสันนะฮะรหัส พี อี หก นั่นเองนะครับอ่าเครื่องเหมือนรถบรรทุกนะพวกนิสสัน ยู ดี เนี่ยใช้เครื่องตัวนี้นะฮะลูกค้าครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันอันนี้เป็นสภาพฝั่งหัวฉีดของเขานะครับ นะครับสภาพหน้าตาฝั่งหัวฉีดของเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับลูกค้าครับอ่ะเดี๋ยวเดินอ้อมมานะครับดูในส่วนของสภาพฝั่งเทอร์โบของเขากันบ้างนะครับนี่เปิดรอไว้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ นะครับก็แห้งๆสวยๆดีปกติเลยนะจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องกันลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะฮะมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มนะฮะแรงเกียร์ของเจ้าตัวนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับนี่นะครับตัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะลูกค้าครับของเจ้าตัว แปดเจ็ดศูนย์ สอง คันนี้นะครับนี่นะฮะก็ยังแห้งนะฮะลูกค้าครับอ่ะลองนั่งดูนะครับชิปนี่นะฮะ feeling ตอนนั่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับ control เนี่ยถ้าเกิดเราใช้งานกับบุ้งกีธรรมดาทั่วไปอย่างเงี้ยลูกค้าครับเขาจะเป็น control คู่แบบนี้นะฮะขึ้นลงหนึ่งตัวคว่ำหงายหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นลาย control เสริมนะฮะสำหรับใช้กับพวกงาคีบไม้นะฮะหรือว่าพวกผานดันนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราใช้บุ้งกีธรรมดาอย่างนี้เนี่ยเราไม่ต้องใช้ตัวนี้นะฮะเราใช้แค่สองตัวนี้ที่เป็น control คู่เท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูก่อนเลยนะครับนี่นะฮะกดตัวลอยได้นิ่มๆสบายๆนะลูกค้าครับแรงปั๊มนี่บอกได้เลยว่าแรงดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับนี่พร้อมลุยพร้อมใช้เลยนะครับอ่า control ก็ยังทำงานได้นิ่มดีมากนะฮะนี่จังหวะการยกแขนนะครับปูดปาร์ตตามไม้ตามมือดีปกติเลยตัวนี้นะครับนี่นะฮะเรียกได้ว่าปั๊มเนี่ยยังทำงานได้แรงดีมากๆนะฮะเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้เลยนะตัวนี้นะครับอ่ะถัดมาในส่วนของเกียร์ก็ตามสายเกียร์ torque เลยลูกค้าครับเขาจะมีมาให้เราทั้งหมดเนี่ยสี่เกียร์นั่นเองนะครับเดินหน้าสี่ถอยหลังสี่ตามนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไล่ไปทีละเกียร์เลยนะครับเริ่มจากเกียร์หนึ่งนะนี่นะฮะไปนิ่มๆนะฮะสอง สาม เออสี่นะครับนี่นะฮะ อ่าเดินหน้าครบเบรกดีนะครับอ่ะใส่หลังกันบ้างนะครับเริ่มที่เกียร์หนึ่งนะฮะปื๊ดสอง สาม สี่นะครับปื๊ดนะครับอ่าใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับตัวนี้นะนี่นะฮะพวงมาลัยพวงมาลัยก็นิ่มดีปกติเลยนะครับแต่ว่ายังไม่หนำใจเรานะฮะเดี๋ยวเราลากเกียร์สี่ให้ดูด้วยนะครับนี่นะฮะเหยียบแป๊บเดียวมาเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ อ่าถือว่าเกียร์เนี่ยยังทำงานได้แรงแล้วก็ตอบสนองได้ไวตามมือตามเท้าดีมากๆนะครับตัวนี้นะนี่นะฮะพร้อมลุยพร้อมลุยนะฮะปั๊มพวงมาลัยนี่นิ่มๆนะฮะเป็นรถตักไซส์ใหญ่นะลูกค้าครับแต่หมุนได้นิ่มๆแบบนี้เลยนะครับนี่ก็เรียกได้ว่าพวกการขับนะฮะการใช้งานเนี่ยก็ยังทำงานได้นิ่มดีปกตินะตัวนี้นะครับอ่าโอเคพร้อมลุยพร้อมลุยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะฮะสภาพเครื่องสภาพภายในและก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะลูกค้าครับของเจ้าตัว TCM 870 สอง คันนี้นะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก TCM นะครับ แปดเจ็ ดศูนย์ขีดสอง คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามาอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนกลับรถลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับก็ได้เกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัว แปดเจ็ดศูนย์ขีดสอง คันนี้เนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาตามเบอร์โทรตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พวกเรื่องเครื่องนะฮะปั๊มนะฮะเกียร์ของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าทำงานได้แน่นครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับท่านใดที่กำลังตามหารถตักไซส์ใหญ่เน้นการใช้งานง่ายๆดูแลง่ายเลยบอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็ค่าตัวเนี่ยไม่แพงด้วย เจ็ดแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่กับตัว TCM 870ขีดสอง คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ